อันนี้ โอ้ยเบื่อว่ะ แล้วผมเอา DIY DIY ผม DIY เอาอีกแล้ว ดันลงมาเลยแล้วกัน DA นี่หายแก๊กเลยไหมล่ะ เออหายแก๊กเลยไหมล่ะ ดูสวิตช์กันนะครับ สวิตช์ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ มี1 2 3ระดับ ความแรงนะครับ ไปเลยครับ เกียร์ 1ครับอ้าว ไม่ได้เสียบปลั๊กเหรอ
เจียบ
เอาใหม่นะครับไปเลยเกียร์ 1
เบอร์ 1ไม่ติดไม่ใช่เหรอเนี่ย
เบอร์ 1เสียไปแล้วนะครับ
มันต้องมีแบบต้องเปิดเบอร์ 3ก่อนแล้วก็เปิดเบอร์ 1
เสียงมอเตอร์ค้างนะครับ เฮ้ยหมดแล้ว หมุนช้าๆเฮ้ยเอาเบอร์ 2ก่อน
ยังไงเบอร์ 1หมุนแล้ว
เบอร์ 1หมุนแล้วนะครับแต่ค่อนข้างแต่จะหมุนช้านะครับตัวนี้นะครับ
สาย
ต่อไปเบอร์ 2นะครับ โอ้ก็ลมแรงนะครับ
แล้วให้ใครดูนะ
เบอร์ 3ว้าวเงียบกิ๊บเลยนะครับ นิ่งเงียบสนิทเลยหมุนแรงมากเลยนะครับ ก็ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับแค่จะ รีวิวพัดลมนะครับ ไม่มีอะไรมากครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้เลยครับ ใครที่มารับชมคลิปนี้ก็ ขอบคุณครับแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ